สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ พูดถึงคืนนี้ตี 2ค่ะ การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกนัดแรกในรอบ league phase จะเปิดฉากขึ้นแล้วนะคะ มีหลายคู่เลยก็ manchesterunited จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ทเวนเต้นี่เป็นทีมเก่าของเอริก เทนฮากสมัยที่เขาค้าแข้งวัยเด็กเลยด้วยนะคะ แล้วก็มีคู่ดินาโมเคียฟเจอกับลาซิโอนะคะฮอฟเฟนไฮม์จะไปเยือนมิดเทอร์แลนด์นะคะนีสเจอกับเรอัลโซเซดาดนะคะ อีกคู่หนึ่งเป็นกาลาตาสลายนะคะ ที่จะเจอกับ PAOK ซาโลนิกานะคะ พูดถึงความพร้อมของปีศาจแดงกันสักหน่อยนะคะ เกมนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากสำหรับเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ0-0นะคะ ซึ่งเทนฮากก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเขาก็จะไม่มีนักเตะอย่างลิกตอร์วินเดอร์เลิฟนะคะไทเลอร์มาเลเซีย ลุค ชอว์ เลนี่โยโรที่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าก็ได้เห็นภาพของลินเดเลิฟแล้วก็ไทเลอร์มาเลเซียนะคะที่กลับมาซ้อมบ้างแล้วไทเลอร์มาเลเซียเองเนี่ยก็เมื่อวานนี้มีภาพซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมบรรยากาศก็ดูสดใสขึ้นนะคะ แต่คงต้องรอเช็คความพร้อมกันสักหน่อย ซึ่งอาจจะไม่ใช่เกมนี้หรอกแต่ว่าเจ้าตัวก็มีชื่อนะคะสำหรับการที่จะได้เล่นในศึกยูโรป้าลีกเพราะว่าส่งรายชื่อไปแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ อาการคืบหน้าของลุค ชอว์ที่หลายคนกำลังจับตามองนะคะเอริก เทนฮากก็พูดถึงด้วยว่าบางทีเนี่ยลุค ชอว์อาจจะกลับมาได้ในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม แต่ว่าก็ไม่สามารถพูดได้ 100% คือแผนเนี่ยก็คือการกลับมาก่อนเบรกแต่ก็คือไม่รับปากนั่นเองนะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นหลังเบรกทีมชาติก็ได้ ขณะที่ลุค ชอว์เองนะคะ เจ็บไปตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ แล้วก็เหมือนหายกลับมา เซาเกตเรียกไปติดทีมชาติ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟิตพร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็กลับมาบาดเจ็บที่น่องอีก ก็เลยทำให้ฤดูกาลนี้ลุค ชอว์ก็ยังไม่มีบทบาทกับปีศาจแดงเลยนะคะ แล้วก็แมนยูเองเนี่ยนอกเหนือจากเกมที่เดี๋ยวจะต้องเจอกับ FC ทเวนเต้ในยูโรป้าลีกแล้วเนี่ยก็มีโปรแกรมหนัก เพราะว่าจะต้องไปเยือนแอสตันวิลล่าด้วย ซึ่งแอสตันวิลล่าตอนนี้นะคะ แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วย ซึ่งโปรแกรมก็คือวันที่ 6 ตุลาคมก่อนที่จะเบรกทีมชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็ หลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยก็จะเป็นการเล่นในบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 19 ตุลาคมค่ะก็หวังว่าลุค ชอว์จะหายกลับมาเร็วๆนะคะ อยากได้แบ็กซ้ายธรรมชาติกลับมาช่วยทีม ตอนนี้เราก็ใช้บริการดาโลอยู่นะคะเราพูดถึง FC ทเวนเต้กันไปกับคู่แข่งที่ต้องเจอกันในศึกยูโรป้าลีกนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่านี่คือทีมเก่าของเอริก เทนฮากสมัยที่เขาเป็นนักเตะด้วย เพราะว่าเอริก เทนฮากก็เริ่มต้นเส้นทางนักบอลนะคะ ที่ศูนย์ฝึกทเวนเต้ตั้งแต่ปี 1990 แล้วก็กลับมาแขวนสตั๊ดที่นี่ด้วย ลงสนามไปเนี่ยก็เกือบ 200 นัดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนั่นเป็นบทบาทของสมัยเป็นนักเตะ แต่ว่าตอนเป็นกุนซือเนี่ยก็มาสร้างชื่อกับ อาแจ็กซ์ เนาะก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ manchesterunited นะคะ แล้วก็บทสัมภาษณ์เนี่ยทางเทนฮากเขาก็บอกว่าถ้าเลือกได้จริงๆเขาก็อยากเจอคู่แข่งทีมอื่นมากกว่า เพราะว่าการสร้างความเจ็บปวดให้สิ่งที่คุณรักเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทเวนเต้คือทีมที่เทนฮากนั้นติดตามมากที่สุดสมัยที่เป็นนักเตะ แล้วก็เขาเองผ่าน Academy มา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนยุคแรกที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อหลายปีก่อนด้วย ดังนั้นทเวนเต้ก็มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญต่อตัวเขามากสำหรับเอริก เทนฮากนะคะ จนตอนนี้เทนฮากก็บอกว่ายังตามดูพวกเขาอยู่เลยในการแข่งขันในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง และเทนฮากก็บอกว่าความจริงแล้วความสัมพันธ์ของทเวนเต้กับแมนยูนั้นเหนียวแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเอง ตัวเรเน่ฮาเก้นะคะรูฟฟานนิสเตอรอย รวมไปถึงเหล่านักเตะอาเจ็กซ์ที่มีความเกี่ยวข้องกัน แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะกังวลใจยังไงเอริก เทนฮากแต่ณวันนี้หน้าที่กุนซือของปีศาจแดงแล้ว หลายคนมองว่าแมนยูเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งสำหรับการคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกนะคะ เพราะฉะนั้นความหวังครั้งนี้ก็อยู่ที่การนำทัพของเอริก เทนฮากแล้วนะจ๊ะ นี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ค่ะ